มีสินค้าพื้นเมืองจากเมียนมาและไทย เช่นสิ่งประดิษฐ์ เครื่องใช้ต่างๆ ที่ทำจากไม้ กล้วยไม้ป่าและไม้ประดับ หยก พลอย หินสีต่างๆ เสื้อผ้า และของใช้อื่นๆ ให้นักท่องเที่ยวได้หาซื้อไปใช้ หรือเป็นของที่ระลึกกันครับ เมื่อเราเข้ามาถึงบริเวณตลาดการค้า เรารู้สึกใจหาย เพราะเราแทบจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวบริเวณนี้เลย ทั้งนี้ก็น่าจะเป็นเพราะการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ ซึ่งอาจจะทำให้การไปมาหาสู่ การค้าขายของผู้คนทั้งสองประเทศยังไม่สะดวก ก็คงจะอีกสักระยะหนึ่ง ตลาดการค้าที่นี่ก็คงจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม